สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูอภินันท์นะครับนำหนังสือ New Say Hello ทู ซึ่งเป็นของชั้นป สอง นะครับ วิชาภาษาอังกฤษป สอง วันนี้มาเรียนในหน้าที่ สิบเอ็ด กันเลยครับผม ก่อนอื่นนั้นก็ต้องให้ดูหน้าตาของหนังสือหน้า สิบเอ็ด นะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้า สิบเอ็ด เรามาเข้าในรายละเอียดกันเลยครับผม ในรายละเอียดก็ต้องมีคำสั่งนะครับคำสั่งข้อที่ เจ็ด นะครับนะคือ learn more L E R N อ่านว่า learn นะครับลูก M O R E อ่านว่า more learn แปลว่าเรียนรู้ more แปลว่ามากกว่า หรือว่าเพิ่มเติม เพราะฉะนั้น learn more ก็เลยแปลว่าเรียนรู้เพิ่มเติม นี่คือคำอ่านนะครับ ที่เมาส์คุณครูชี้ เมาส์จะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่สามารถทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ ก็พยายามดูให้เห็นนะลูกนะว่าคุณครูชี้ไปที่ตรงไหน คำสั่งที่สองนะครับ บอกว่า write your names your friend's name นะครับ นี่คือคำอ่านนะ คุณครูเขียนคำอ่านให้ด้วยว่า write your friend's name นะครับ write แปลว่าเขียน your friend's name แปลมาจากหลังนะลูก แปลว่าชื่อนะครับ name แปลว่าชื่อ ขีด s ตรงนี้เขาเรียกว่า apostrophe s แปลว่าเป็นของ friend แปลว่าเพื่อน ชื่อของเพื่อนนะครับ แปลว่าอย่างนั้น friend's name แปลว่าชื่อของเพื่อน your ของคุณ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่า เขียนชื่อเพื่อนของคุณนะครับ ก็เลยเขียนชื่อแรกเลยนะครับ คือชื่อของผู้หญิงคนนี้นะครับ P I M อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าพิมพ์ เพราะ P เท่ากับพอผ่าน I เท่ากับสระอิ M เท่ากับมอม้านะครับ คุณครูอภินันท์ได้สอนทำคลิปขึ้นมาพิเศษแล้วนะครับ การเปรียบเทียบอักษรภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ การเปรียบเทียบสระภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ลูกสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ต่อไปก็เพื่อนชื่อสุดานะครับนะ ชื่อสุดาก็ S U D A S นะครับ เป็นชื่อตัวแรกต้องเป็นพยัญชนะตัวตัวใหญ่นะครับนะ ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม ต้องเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวแรกก็คือตัว S S เท่ากับสอเสือนะครับ U นะครับเท่ากับสระอุ D เท่ากับดอเด็ก A เท่ากับสระอา เพราะฉะนั้นอ่านว่าสุดานะครับ สุดาก็เป็นชื่อของผู้หญิงนี่นะครับ คนนี้ถือป้ายอยู่ว่าฉันชื่อสุดา ต่อไปก็ชื่อนนท์นะครับ นี่นนท์นะครับนะ ถือป้ายอยู่นอหนูสองตัว อ่านว่านนท์แต่คุณครูใส่ทอทหารการันเข้าไปนิดนึงนะครับนะ ได้อ่านง่ายหน่อย เดี๋ยวนักเรียนงงว่านอหนูสองตัวคืออะไร นนก็ตัว N เท่ากับนอหนูนะครับ ตัว O นะครับสำหรับชื่อคน สำหรับชื่อนี้นะครับนะก็เทียบเท่าสระโอ ตัว N อีกตัวก็นอหนูเหมือนกันเพราะฉะนั้นนอโอโนโนนอนนแต่เวลาเขียนเป็นภาษาไทยนอหนูสองตัวจบเลยนะครับแต่คุณครูใส่ทอทหารการันให้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่วิธีเขียนให้อ่านว่านนก็ใช้ได้แล้ว โอเคนะครับนี่คือหลักการ เขียนชื่อนะครับ ของวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูอภินันท์ไปเร็วนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นป สอง นั้นคุณครูไม่ได้สะกดให้นะครับนะ จะบอกคำอ่านให้อย่างเดียวโอเคครับลองติดตามต่อไปในหน้าที่สิบสองครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.